ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนรู้จัก คือผลิตภัณฑ์ที่มาส์กหน้าของ Divyne คือจุดเริ่มต้นอะมันมาจากว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราสอบของแบบมหาลัยแล้วรู้สึกว่าเราหน้าโทรมมาก คือมันโทรมแบบดูไม่ได้แล้วมันหมองคล้ำอะแล้วหลังจากนั้นนะเราเพื่อนเราก็เลยบอกว่าแบบเอ้ยจิน่าลองไปหาที่มาส์กหน้ามาใช้ไหม เพราะว่าที่มาส์กหน้ามันจะช่วยเหมือนแบบฟื้นฟูผิวเราให้ผิวเรามันดูดีขึ้น แต่คราวนี้เราก็ไม่รู้ไงว่าเราจะไปหาที่ใช้ที่มาส์กหน้าตัวไหน แต่แบบพอเราไปเจอที่มาส์กหน้าตัวหนึ่งทั้งแบบหลายๆคนใช้ แล้วก็เราก็เห็นแบบแบรนด์เขาบอกว่ามีประมาณแสนคนในประเทศไทยที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เขาแล้ว แล้วผลิตภัณฑ์เขาก็คือไม่ทดลองในสัตว์ แล้วเหมือนผลิตภัณฑ์เขาก็ได้ไปทดสอบแล้วว่าถ้าเราใช้เราจะไม่เกิดการแพ้บนผิวหน้าแน่นอน เราก็เลยแบบเฮ้ยตัวนี้เริ่มแบบดึงดูดเราแล้วเราอยากได้แล้วแล้วมากกว่านี้คือเรารู้สึกว่าตัวมาสของเขาอะที่เราชอบเลยคือแบบผง พอเราแบบจะใช้เราก็แค่เอามาผสมเอง เราสามารถเลือกที่จะผสมด้วยเซรั่มหรือเลือกที่จะเลือกที่จะผสมด้วยน้ำผึ้งหรือว่าโยเกิร์ตก็ได้ถ้ามันรู้สึกว่าเอ้ยมันมีกิมมิคของการที่แบบมีความสนุกแบบพอเราอยากมาร์กหน้าเราก็ได้รับความสนุกไปด้วยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแล้วพอมันเป็นผงๆแบบเนี้ยทำให้เราแบบรู้สึกว่าเหมือนเวลาเราจะใช้เท่าไหร่เราก็เอามาผสมเท่านั้นทำให้เรารู้สึกว่าของมันยังรู้สึกสดใหม่ตลอดเวลาที่เราอะเอามาแนะนำอะมันไม่ใช่ว่าเราอะได้ลองใช้ครั้งเดียวเรามาแนะนำให้ทุกคนดูเลยคือมันไม่ใช่คือก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ว่าเราอะได้ทดลองใช้ไปมากกว่าสี่ครั้งมัน สี่ห้า ครั้งคือประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะที่เราแบบได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยคือเราชอบมากๆเราเลยมาแนะนำให้ทุกคนใช้คือเราจะบอกว่าตัวเนี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าเวลาเราใช้เรารู้สึกมันไม่ตึงหน้าคือส่วนตัวเราเราชอบมาสก์โคนอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบแบบมาสก์เป็นแผ่นๆอะเพราะว่าเหมือนเวลาเรามาสก์เป็นแผ่นอะมันรู้สึกเหนียวแล้วเราไม่ชอบความแบบความเหนอะบนหน้าคือมันเป็น texture ของแบบอยู่อะไรสักอย่างอยู่บนหน้าเราสิบห้าทีแล้วเราไม่ชอบคือเราก็เลยแบบอยากได้อะไรที่มันค่อนข้างแห้งกับผิวแบบไม่เป็นเมือกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเลือกเป็นมาสก์โคนแต่คราวนี้มาสก์โคนมันถูกใจกับเราตรงที่ว่าตัวมาสก์โคนตัวเนี้ยพอมันแห้งแล้วมันไม่ตึงผิวหน้าไม่ตึงแบบเราขยับไม่ได้เรายิ้มแบบทุกอย่างได้ปกติใช่ปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นอะมันเป็นกลิ่นของส่วนผสมจากธรรมชาติ คือเราจะบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมดไม่มีสารเคมี เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำให้เราเกิดการแพ้แน่นอน แล้วพอมันเป็นแบบส่วนผสมจากธรรมชาติใช่ปะแล้วเราเป็นคนชอบกลิ่นแบบ feel aroma มันจะแบบหอมมากๆเวลาเราใช้คือกลิ่นแบบกลิ่นออก พอลงบนผิวหน้าอย่างเงี้ย ตอนแรกอะเราให้พ่อแม่เราลองใช่ไหมพ่อแม่เราก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยจีน่าแบบกลิ่นมันหอมมาก แล้วก็แบบคือเขารู้สึกว่าหน้าเขาอะแบบเย็นแบบพอลงปั๊บหน้าเย็น พอล้างหน้าออกหน้านุ่ม คืออันเนี้ยทั้งเราทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสามคนอะพูดเป็นเสียงเดียวกัน แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะเอามาแนะนำให้ทุกๆคนได้ลองกัน เพราะว่าหลังจากพอเราลองอะเรารู้สึกมันไม่ใช่แบบจะได้ผลระหว่างเราใช้หรือหลังเราใช้เท่านั้นนะคือมันได้ผลไปจนถึงแบบช่วงที่เราแต่งหน้า คือพอเราแต่งหน้าดูดิคือ อันนี้คือเราอะทาเราอันนี้ไม่ได้ทาแบบอะไรเลยนะ คือเราทาแค่แบบคอนซีลเลอร์แล้วก็ลิปแล้วก็คิ้ว อันนี้คือทั้งหมดที่เราทาวันนี้ อันนี้คือผิวหน้าจริงๆของเราไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ผิวเราดูนุ่มขึ้นดีขึ้น แล้วก็พอ ถึงเราไม่ทาคอนซีลเลอร์อะแล้วก็พร้อมออกหน้าสดได้ แต่คือส่วนตัวเราอะที่เราต้องทาเพราะแบบใต้ตาเรามีความแบบดำอยู่แล้วเราก็เลยอาจจะต้องปะคอนซีลเลอร์นิดๆแต่คือมันไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเยอะเพื่อแบบพร้อมที่จะออกไปข้างนอกอะคือวันไหนที่เรายุ่งยุ่งยุ่งหรือว่าแบบเราไม่มีเวลาให้กับการแต่งหน้าเยอะการใช้มาสก์ตัวนี้มันสามารถทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งพร้อมที่จะโชว์ผิวหน้าหรือว่าพร้อมสำหรับการออกไปข้างนอกโดยการที่เราแต่งหน้าน้อยได้ประมาณนี้ และตัวมาสก์ที่เราได้ลองใช้นั้นมีอยู่ สอง ตัวก็คือตัว Pink Superfruit Mask กับ Green Forever Young Mask สำหรับแบรนด์นี้แต่มันก็ยังมีแบบตัวอื่นๆที่เขาแบบพัฒนาใหม่ออกมาเรื่อยๆ เราจะมารีวิวในวันนี้โดยละเอียดได้มีอยู่แค่ สอง ตัวเพราะเราได้ลองแค่ สอง ตัวนี้เนาะ ตัวแรกคือ Pink Superfruit Mask ตัว Superfruit Mask มันจะช่วยแบบ detox หน้าเหมือนแบบลดริ้วลดสิวเกิดใหม่ คือสิวเกิดใหม่มันจะช่วยลดโดยการที่มันจะผลัดเซลล์ผิวแล้วมันจะทำให้สิวนั้นแห้งและยุบเร็วขึ้น โดยการที่ยุบของมันเนี่ยมันไม่ใช่ช่วยให้แบบเหมือนแบบทำให้หน้าถลอกปอกเปิกแล้วเหมือนแบบสิวหายแบบมันไม่ใช่ยาลดสิวไม่ใช่ยาแต้มสิวแบบนั้น แต่มันคือจะทำให้สิวแห้งและยุบไปเอง แล้วเราก็รู้สึกว่ามันช่วยแบบควบคุมความมันบนผิวหน้าไม่ให้ผิวหน้าเรามันได้อะไรประมาณนี้สำหรับตัว Pink Superfruit Mask ส่วนแบบส่วนผสมในนี้ก็จะมีเบาบับเบาบับคือผลไม้คือ Superfruit ที่มันรวมไปด้วยสาร antioxidant และวิตามิน ซึ่งแบบตัวนี้จะทำให้ผิวหน้าเรามีความกระชับ ชุ่มชื้นและลดการอักเสบบนผิวหน้าได้ ก็คือมันจะช่วยลดอักเสบของสิวนั่นแหละทำให้สิวเรายุบและหายไปได้อย่างรวดเร็วภายใน เจ็ด วัน มาเริ่มที่ตัวต่อไปกันเลยก็คือ Green Forever Young Mask ก็คือมันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของการลดรอยสิว คือเหมือนแบบตัวสีชมพูมันจะช่วยทำให้สิวยุบสิวเกิดใหม่ถูกไหมแต่พอเราใช้สีชมพูเสร็จให้เรามาใช้ตัวสีเขียวเพื่อลดเลือนรอยสิวจากเหมือนแบบสิ่งที่สิวทิ้งไว้อะเวลาเรามีสิวสิวยุบไปสิ่งที่สิวทิ้งไว้คืออะไรรอยสิว เราก็เลยจะใช้ตัวนี้เป็นการช่วยทำให้รอยสิวหายไป และตัวนี้จะช่วยดีท็อกผิวด้วย และเป็นตัวที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าเราได้ทำให้ผิวหน้ารู้สึกสะอาดและกลิ่น คือตัวนี้เราจะชอบพิเศษคือตัวนี้เลยคือกลิ่นหอมมาก แล้วมันทำให้หน้าเราชุ่มชื้นด้วย และส่วนผสมของตัวสีเขียวเนี่ยตัว Green Forever Young Mask จะประกอบไปด้วย Tea Tree Oil คือมันจะช่วยเหมือนแบบป้องกันผิวเราจากแบคทีเรียเพื่อไม่ให้เกิดสิว คือแบบเรารู้สึกว่าถ้ามีตัวเนี้ยคู่กับสีชมพูเป็นอะไรที่แบบเราคือแบบเรารู้สึกว่ามันดีอะคือตัวนี้สำหรับเราคือกลิ่นหอมมาก แล้วก็มันช่วยเรื่องแบบทำให้ผิวหน้ารู้สึกสะอาด แล้วมันทำให้เหมือนแบบลดเลือนรอยจากสิวเหมือนรอยฝ้ากระจุดดำๆบางทีเราก็มีเพราะเราต้องออกไปเจอแสงแดด แต่ตัวสีชมพูอ่ะคือมันจะช่วยทำให้เราลดแบบสิวภายใน เจ็ด วันมันช่วยลดเร็วนะสำหรับตอนนั้นที่เราใช้รู้สึกว่ามันลดเร็วมากๆ คือมันแบบมันยุบมันแห้งแล้วมันยุบคือมันไม่ได้แห้งแบบที่หน้าเราลอก พอหน้าเราลอกปั๊บพอเราถึงเราจะกลบด้วยเครื่องสำอางมันก็กลบยากหน่อยใช่ไหมสำหรับคนที่แต่งหน้าน้อยมันแต่ว่าถ้ามีตัวสีชมพูนั้นนะคือมันช่วยลอกเร็วแต่มันก็ไม่ได้ทิ้งแบบเหมือนแบบรอยรอยที่มันเหมือนแบบเหมือนมีคนแบบมาแกะอะไรประมาณนั้นอะมันไม่ใช่เหมือนแบบยาลดสิวอย่างที่เราพูดไปแบบเบื้องต้นเลยประมาณนี้ ได้เวลามาพูดถึงวิธีการใช้มาสก์ทั้งสองสูตรแล้วทั้ง Green Forever Young Mask กับ Pink Superfood Mask อย่างแรกเราต้องผสมผงมาสก์ปริมาณ สาม ส่วนต่อน้ำ หนึ่ง ส่วน แต่ยังไงก็ตามเราสามารถ ดี ไอ วาย เพื่อความสนุกสนานของคนใช้ด้วย โดยเราอาจจะใช้เซรั่ม booster หรือว่าน้ำผึ้งโยเกิร์ตก็ได้ แต่โยเกิร์ตอะเอาเป็นโยเกิร์ตสูตรธรรมชาตินะ ถ้ามีเนื้อสตรอเบอรี่ติดมาก็ไม่ได้ปะ หลังจากนั้นอะเราก็ต้องคนให้เข้ากัน โดยการคนให้เข้ากันของเราอะเราต้องสังเกตว่าตัวที่เราผสมกันนั้นอะต้องไม่เป็นน้ำจนเกินไป หลังจากนั้นอะให้เราพอกทั่วใบหน้า โดยเราสามารถควบคุมบริเวณที่เราต้องการได้เอง ตามที่เราขึ้นให้เลยว่าเราใช้ยังไง อย่างเราเองอะเราใช้สีเขียวกับบริเวณที่เราต้องการลดเรื่องจุดด่างดำ บูสต์คอลลาเจน หรือลดริ้วรอยจากสิว ส่วนตัวสีชมพู ก็คือเราจะลงตรงที่เราต้องการช่วยเรื่องสิวเกิดใหม่ หรือควบคุมความมันส่วนเกิน คือมันดีมากเวลาเรามีสองตัวคู่กัน เพราะว่าอย่างตัวสีชมพูอะเราก็ช่วยเรื่องสิวที่เกิดใหม่ก่อนใช่ไหม พอแบบสิวหายไป มันจะทิ้งร่องรอยไว้ ให้เราใช้สีเขียวอีกทีเพื่อลดรอยที่เกิดจากสิวได้ด้วย หลังจากเราพอกทั่วผิวหน้าแล้ว โดยหลีกเลี่ยงบริเวณดวงตานั้น ให้เราทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีมาสก์ก็จะเริ่มแห้ง โดยเวลามาสก์แห้งอ่ะเราสามารถทดสอบได้โดยการจับว่ามันติดมืออยู่หรือเปล่า หรือว่าสีของมาสก์พอมันเริ่มแห้งมันจะออกเปลี่ยนเป็นสีติดขาวนิดหน่อย หรือว่าน่าจะเรารู้สึกว่าแบบมาสก์มันแห้งแล้วมันอาจจะมีความตึงนิดนึง แต่ถามว่าอย่าเรียกว่าตึงเลยดีกว่า เพราะเวลาการใช้มาสก์โคนอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างตึงแล้วแบบบางยี่ห้อคือขยับไม่ได้เลย แต่ยี่ห้อของ Divyne เนี่ย คือเรารู้สึกว่ายังหน้ายังขยับได้ยังยิ้มได้ยังพูดได้ยังสบายยังรู้สึกสบายหน้าอยู่ คือมันไม่ได้แห้งตึงผิวแบบรู้สึกอึดอัดผิวอะคืออันเนี้ยเรารู้สึกมันเป็นข้อดีของ Divyne มากๆ หลังจากนั้นให้เราล้างออกด้วยน้ำสะอาด แต่ตอนเราล้างออกน้ำสะอาดเราขอบอกเลยเป็นการล้างที่ง่ายมาก แค่ใช้มือลูบก็ออกแล้วไม่ต้องถู หรือว่าแบบถูให้แสบหน้า คือมันแบบเป็นการล้างออกที่สบายมากๆ คือเราแบบ confirm ตรงนี้จริงๆ คือบางอย่างอะเวลาเราบางคนผิวแห้งมากถูหน้าเยอะคือมันแสบ คืออันนี้คือแค่ลูบก็ออกเลย แต่บางคนอะสีที่เขาทำจากส่วนผสมธรรมชาติอาจจะยังติดหน้าอยู่ ไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมีใดๆ ไม่มีทั้งสิ้น เพราะส่วนผสมทั้งหมดมาจากธรรมชาติ ไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมีใดๆเลยสำหรับยี่ห้อ Divyne นี้
เป็นยังไงกันบ้างทุกคน น่าลองหรือเปล่า ถ้าใครสนใจในตัวผลิตภัณฑ์แนะนำให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของแบรนด์นี้ได้ก็คือ divyne dot com หรือ divyne dot com ก็ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ หรือจะทักส่วนตัวมาหาเราได้ หรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือว่าความเห็นเพิ่มเติมยังไงก็ทักมาใน ไอ จี ส่วนตัวของเราได้ก็คือ jinajnl เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ทั้งเว็บไซต์และ ไอ จี ส่วนตัวเราเลยนะ เป็นยังไงสามารถมาบอกเราได้ ก็คือใช้แล้วชอบไหม ไม่ชอบยังไง มีความคิดเห็นที่ต่างกันไปก็สามารถมาบอกเราได้ บ๊ายบาย